ทักทายหน่อย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Golffy Channel นะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาชมการปลูกต้น เกล็ดปลาหมอหรือเกล็ดปลาช่อนนะครับ ชื่อนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตัวรูปลักษณ์ของมันนะครับ มันจะคล้ายๆเหมือนต้นเดฟ แล้วก็ปกติมันเป็นพืชแบบคลุมดิน แล้วก็ลักษณะมันคล้ายๆเหมือนต้นเดฟเลย แต่ราคาไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าน้องมีความน่ารักมากๆ คุณแม่เอาไปวางไว้อยู่ตรงข้างหน้ารั้ว แล้วเห็นว่ามันกำลัง ขยาย แล้วเราก็เลยอยากจะนำมาใส่กระถางเป็นแบบแขวน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการปลูกอย่างไรง่ายหรือยากอย่างไรมาชมกันเลยนะครับ และนี่คือต้นเกล็ดปลาหมอ หรือว่าต้นเกล็ดปลาช่อนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตอนแรกนะครับคุณแม่ซื้อมาเป็น กระถางนะครับ แล้วก็กระถางมันแตกนะครับ ก็เลย เอามาวางไว้แล้ว มีการ แพร่ขยายพันธุ์เยอะมากๆนะครับ ตัวนี้ฝนตกครับ แล้วก็ หญ้าก็เกิด ต้นนี้ก็ขยาย มันเริ่มจะ รกแล้วนะครับ เราก็เลยเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นลักษณะเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นไม้เลื้อยนะครับ เป็นไม้เลื้อย แล้ว ผมได้นำไปใส่กระถางแบบแขวน ผมว่ามันน่ารักมากๆเลยนะ อารมณ์แบบคล้ายๆเหมือนต้นเดฟเลย เดี๋ยวเราจะเก็บตรงส่วนนี้นะครับ นำไปปลูกใส่กระถางแขวน เดี๋ยวเรามาชมกันครับ มี เยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวเราถอนออกนะครับ ถอนให้มันได้รากด้วย นี่ เป็นพืชที่ ปลูกง่ายนะครับ แล้วก็ขยายเร็วมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่กระถางแบบแขวน ดูนะครับ นี่ โอ้เอาหญ้ามาด้วย โอเค นี่นะครับ เราก็ถอนมาแบบนี้ โอเค นี่แหละครับ อันนี้ก็เก็บไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวเรา ไปปลูกใส่กระถางกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยนะครับโดยเราจะใช้กระถางที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวที่เป็นลวดแขวนแบบนี้นะครับ แบบนี้ เดี๋ยวเรานำไป ใส่นะครับเอาต้นไม้นะครับต้น เกล็ดปลาหมอมาใส่ในนี้นะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นจากการใช้ มะพร้าวสับนะครับเราเอามาแช่น้ำแล้วนี่นะครับจะเป็นแบบนี้ เราเอาไปแช่น้ำมาแล้ว2 คืนแล้วนะครับ มันจะทำให้แบบ ตัว กาบมะพร้าวเนี่ยมันจะชุ่มน้ำด้วยแล้วก็มันจะอุ้มน้ำเวลา ฝนตกหรือว่าเรารดน้ำเนี่ยตัวกาบมะพร้าวจะช่วยให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ เหมือนยังให้น้ำตลอดเวลานะครับผมแล้วก็เป็นสารอาหารให้กับต้นประเภทนี้ได้ดีด้วยนะครับ โอเคมา เราใส่ให้มันรอบๆครับ จะเป็นแบบนี้ครับ แต่เราก็จะใส่เว้น ให้มันมีรูตรงกลางบ้างเพราะว่าเราจะใส่ดินนะครับอย่างน้อยต้น เกล็ดปลาหมอนะครับเขา ก็ต้องการแร่ธาตุจากดินด้วยเช่นกันนิดนึงนะครับเราใส่ไว้ให้เขาด้วยนะครับ นี่แต่ว่าเราจะใส่ กาบมะพร้าวเต็มเลยนะครับจะประมาณนี้นะครับจะประมาณนี้เลย แล้วเราก็จะใส่ดินครับ เราก็ใส่ดิน เราก็ใส่ เติมดินลงไปนิดนึงนะครับอยู่ด้าน บนนะครับ ดินก็จะเป็นพวกดินปลูกนะครับหรือว่าเป็นดิน ทั่วไปนะครับต้นแบบนี้นะครับ สามารถปลูกได้ ดินหลายแบบเลยนะครับ นี่นะครับจะประมาณนี้ นะครับ โอเค ทีนี้ครับ เราก็จะนำ ต้นนะครับ เกล็ดปลาหมอนะครับที่ เราไปถอนมานะครับ มาวาง นี่นะครับ แล้วเราก็นำต้นเกล็ดปลาหมอนะครับมาวางไว้ครับประมาณนี้ ตกแต่งหน่อยนะครับ นี่ นี่นะครับ จริงๆเราจะวางแบบอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะ เบียดกันหน่อย เราจัดสรรนิดนึงครับ ห้อยเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเวลา ต้นเขาอยู่ที่คงตัวแล้ว เขาจะเริ่มจับนะครับ จับยึดติดนะครับ ตามที่เขาสามารถยึดติดได้นะครับ หรือไม่ถ้า ยอดของเขามันยาวขึ้นเขาก็จะเลื้อย เป็นห้อยลงมาสวยงามมากเลยนะครับ เวลาเขาขยายออกมาปุ๊บเนี่ย จะมีความรู้สึกคล้ายๆเหมือนกับต้นเดฟเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่ลงไปครับ หนานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะนำดินแล้วก็ กาบมะพร้าวลงโปะข้างหน้าอีกนิดอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อให้ เพิ่มความชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็ให้ติดได้ง่ายนะครับ ให้ต้นเขาสามารถ ฟื้นได้เร็วนะครับ จากการที่เราไปถอนเข้ามานะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วเราก็เอา กาบมะพร้าวสับนะครับ วางลงนิดนึงนะครับ ใส่ประมาณนี้ จริงๆไม่ใส่ก็ได้นะครับ ต้นแบบนี้เขาติดง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็ใส่ดินนิดนึงครับ เดี๋ยวเวลา ดินเขายุบตัวลง เดี๋ยวก็ จะไป ลงตามช่องที่เรารดน้ำนะครับ ก็จะพอดีเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เมื่อเรา ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำลวดนะครับ ลวดแขวนนะครับ มา ติดกับกระถางนะครับผม มา และนี่นะครับ ผลงานของเรานะครับ เป็นแบบนี้ เราก็จะนำไปแขวนครับ ไป แล้วเราก็จะนำมาแขวนนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ และนี่นะครับคือต้นที่ผมทำไว้ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ตอนแรกก็จะประมาณนั่นแหละจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่พอเวลาน้องเขาเริ่มโตขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่า ยอดของเขานะครับจะเลื้อยลงมานะครับ ให้มีความเป็นแบบเหมือนอารมณ์แบบต้นเดฟเลยน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะครับผม เวลาน้องเขา ขยายนะครับก็จะเต็ม ในนี้นะครับในฟอร์มตัวนี้นะครับ ก็เลยอยากจะเห็นฟอร์มที่มันใหญ่ขึ้นก็เลย นำมาใส่กระถางที่ใหญ่ขึ้นครับ เห็นแค่นี้รู้สึกว่าเฮ้ยน่ารักแล้วนะ ถ้าใครชอบแบบไอเดียง่ายๆนะครับเป็นพืชไม้เลื้อยใส่กระถางนะครับ แล้วก็ให้น้องเขาโชว์ใบนะครับโชว์กิ่งก้านของเขานะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ สวยงามน่ารักมากๆนะครับในราคาประหยัดนะครับผม ก็นำมาฝากให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม เพิ่มนะครับ ให้น้ำเขาชุ่มชื่นอีกนิดนึง น้ำของเรานะครับผสมด้วย เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ1ฝา นะครับ ผสมกับน้ำใส่ ฟอกกี้นะครับ จะทำให้พืชนะครับมีความชุ่มชื้นแล้วก็ เพิ่มความสดชื่นนะครับใส่ประมาณนี้นิดนึงนะครับ โอเค เรียบร้อย เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับการปลูกต้นไม้ของผมนะครับง่ายๆนะครับสบายๆอยู่บ้านชิวๆนะครับในช่วงโควิดนี้เราก็ สร้าง โลกของเรานะครับให้เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับช่วยฟอกอากาศให้ อากาศหรือบริเวณบ้านของเรานะครับร่มรื่นแล้วก็เต็มไปด้วยต้นไม้นานาชนิดนะครับ นี่นะครับเราก็มีหลาย ต้นเลยนะครับที่เราปลูกไว้นะครับผม ด้านนี้ นี่นะครับ เราปลูกไว้นะครับ ในช่วงโควิดนี้เราก็สร้างบรรยากาศสร้างพื้นที่เป็นพื้นที่สีเขียว จะได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์แล้วก็เพิ่มความน่ารักด้วยความหลากหลายของพืชพันธุ์นะครับ ด้วยเหล่านี้นะครับโอเคเรามาฝากให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับหากชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะทำอะไรบ้างนะครับขอบคุณที่ทำการรับชมในคลิปนี้แล้วเจอกันนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย